สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์มช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การเลี้ยงสัตว์กับเกษตรกร ด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ ก็จะมาทำคลิป เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการรักษา และการป้องกันโรคระบาดร้ายเกี่ยวกับเรื่อง lumpy skin เรื่อง ปากเท้าเปื่อย นะครับเรื่องคอบวม ให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับว่า แนวทางที่ผมทำมา ใน และใช้อยู่ตลอด <coughs> ทำวิธีไหนนะครับ กับสัตว์เลี้ยงในคอกนะฮะ แล้วก็กับสัตว์เลี้ยง ตามฟาร์มต่างๆที่ดูแลอยู่นะฮะผมดูแลอยู่ตอนนี้ก็ เกือบ100ฟาร์มนะฮะเกือบ100ฟาร์ม ที่ดูแล ใหญ่บ้างน้อยบ้างก็ตามขนาดของ ฟาร์ม และขนาดกำลังของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่นะฮะ ก็มีอย่างน้อยมากอย่างมากสุดก็500-600 ตัวนะฮะ ฟาร์มหนึ่งนะครับที่ดูแลอยู่น้อยสุดก็5ตัว3ตัว3ตัว5ตัวนะฮะที่ดูแลอยู่ก็ นะครับถ้านับเป็นจำนวนตัวก็น่าจะอยู่หลัก ประมาณสัก3,000 ถึง 3,000 ตัวนะ2,000 ถึง 3,000 ตัว รวมๆกันนะครับที่ดูแลอยู่ นะครับจากสถิติทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเกือบ100ฟาร์มนี้ ได้รับผลกระทบน้อยมากจากโรค lumpy skin นะครับได้รับผลกระทบน้อยมากนะฮะบางฟาร์มก็ อย่างฟาร์มใหญ่ที่สุดก็ เป็นแค่10กว่าตัวนะฮะ เป็นแค่10กว่าตัว <coughs> อย่างฟาร์ม100กว่าตัว200ตัวเนี่ย ก็เป็นแค่10กว่าตัว นะฮะ นะครับพี่น้องคงอยากสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นน้อยจังนะโม้หรือเปล่านะครับ ฟาร์มแต่ละฟาร์ม ที่ ของผมมีที่มาที่ไปนะมีที่อยู่หมดนะครับที่ผมดูแลอยู่แต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศ ก็เป็นลูกศิษย์ที่ <coughs> ดูแลกันมาตลอดนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยเนี่ยที่ผมสังเกตว่าแต่ละฟาร์มที่ผมดูแลแล้วก็ ไม่ติดโรค lumpy skin เนี่ย ป้องกันง่ายๆเลยวิธีป้องกันง่ายๆเลยคือผมจะเน้นให้ลูกศิษย์ทุกคน ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ นะครับถ่ายพยาธิชุดใหญ่ ในสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าวัวว่าควายว่าแพะว่าแกะ นะครับ ก็ ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ก็จะมีพยาธิภายนอกภายในพยาธิ เม็ดเลือดแล้วก็พยาธิลำไส้นะครับที่ผมเรียกว่าพยาธิชุดใหญ่เพราะผมเรียกง่ายนะครับมันไม่ใช่ศัพท์บัญญัติของทางแพทย์ทางอะไรนะฮะอันนี้จากบัญญัติขึ้นมาเองนะครับก็คือรวมเอายาพยาธิทั้งหมดมาถ่ายนั่นแหละครับนะ ก็ยังเสียดายว่าไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อยาได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ มีพี่น้องหลายๆฟาร์มเดือดร้อน โดน แจ้งจับนะครับเสียค่าปรับกันเสียหายกันเยอะนะครับในรายที่ ไม่มีใบอนุญาตประกอบการแล้วเอาชื่อยามาเผยแพร่นะครับเอาชื่อยามาเผยแพร่แล้วก็เอาด้วยความหวังดีนะครับด้วยความหวังดีกับพี่น้องเกษตรกรด้วยกันเอาชื่อยามาพูดบ้าง <coughs> เอารูปยามาโพสต์บ้างนะก็โดน กฎหมายเล่นงานกันไปบอบช้ำพอสมควรนะครับหลายๆฟาร์มก็โทรมาเล่าให้ฟังก็มีจดหมายตราคุดนะถึงฟาร์ม ถึงบ้านนะครับก็ไม่ต้องขอโทษพี่น้องด้วยใจจริงแล้วก็อยากจะบอกหมดนะครับว่ายาอะไรบ้าง นะแต่ถ้า มันบอกไม่ได้จริงๆนะครับพูดไม่ได้เพราะเราไม่มีใบอนุญาตไม่ได้จบในสัตวแพทย์ มีแต่ประสบการณ์ในคอกนะครับมือเปื้อนขี้ทุกวันนะฮะมือเปื้อนขี้ทุกวันไม่ได้เข้าประชุมนะไม่ได้เข้าประชุมไม่ได้อบรม ไม่ได้ผ่านการเรียนการอบรมมานะครับมีแต่ขี้งัวขี้ควายที่เปื้อนตัวอยู่ทุกวันนะอบรมอยู่ในคอกควายนะไม่ได้สัมมนา นะครับก็ไม่สามารถจะพูดได้นะครับพี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงบางคนก็ตำหนิมาว่าอาจจะอมภูมิอมความรู้ไปทำไม อะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้ว ถ้ามันเปิดเผยได้เปิดให้หมดพุงเลยนะ <laughs> มันจะเปิดให้หมดพุงหมดไส้เลยแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆนะครับพี่น้องนะก็ อยากมาเล่าจริงๆนะครับอยากมาเล่าแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมถึงทำรอดทำไมถึงทำได้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะ ทุกคนทุกฟาร์มจะติดโรคกันหมดไม่บางฟาร์มบางที่ไม่ติดเลยนะฮะในกรณีที่เขาดูแลสุขภาพสัตว์เขาดีนะครับดูแลดีจริงๆเขาเลี้ยงเอาใจใส่จริงๆเนี่ยไม่ติดโรคครับในกรณีควายนี่ก็ไม่มีติดโรคนะฮะไม่มีติดในฟาร์มที่ผมดูแลอยู่นี่ 100% ควายไม่มีติดโรค 100% นะครับผมย้ำตรงนี้เลยไม่มีติดโรค lumpy skin 100% ในวัวมีประปรายผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ 5% ของฟาร์มนะครับของฟาร์ม 5% นะครับบางฟาร์มไม่เป็นเลยที่ผมดูแลอยู่นะครับบางฟาร์มไม่เป็นเลย ในจังหวัดที่เขาเป็นกันหนักๆนะครับอย่างเช่นสุรินทร์นะฮะสุรินทร์ ศรีสะเกษอะไรพวกนี้นะฮะ บางฟาร์มไม่มีเป็นเลยนะฮะของลูกศิษย์ผม เลี้ยงทั้งที่ชาวบ้านรอบข้างเป็นกันหมดแต่ของลูกศิษย์ผมไม่เป็นนะโดยการที่เขาดูแลเรื่องพยาธิทุกตามโปรแกรมนะครับแต่ลูกศิษย์บางคนไม่เชื่อก็มีนะครับไม่เชื่อไม่ฉีดยาถ่ายพยาธิก็มีเป็นนะครับก็มีเป็นนะแต่ก็ ในรายที่ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วถามว่าเป็นไหมก็เป็นนะครับแต่เป็นน้อยนะครับเป็นน้อยและเป็นเบาอาการไม่หนักนะครับอาการไม่หนัก แต่จะตั้งข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่า ในกรณีบราหมันนะครับบราหมัน หรือพวกฮินดูเนี่ย ถ้าเป็นแล้วอาการจะหนักมากอาจจะบวมน้ำบวมขาบวมแข้งบวมสะดือบวม บางทีอวัยวะเพศบวมท้องบวมนะ เหนียงคอตรงคอเนี่ยตรง เป็นถุงน้ำใต้คอในกรณีบราหมันนี่เป็นหนักนะครับพอเป็นแล้วก็ ในกรณีที่เราถ่ายพยาธิปกติร่างกายสัตว์แข็งแรงบังเอิญไปติดโรคมาเนี่ย ก็จะรักษาหายเร็วครับ จะรักษาหายเร็วไม่ <coughs> นานมาก นะในกรณีของที่ลูกศิษย์ผมที่ผมดูแลอยู่นะครับที่จำนวนกว่าเกือบ 100ฟาร์มเนี่ยก็ เจอกันทุกฟาร์มเหมือนกันนะ เจอกันทุกฟาร์มแต่เจอกันนิดๆหน่อยๆนะแต่ค่อนส่วนมากก็จะเจอลักษณะข้างๆบ้านนะข้างๆบ้านมาขอร้องว่าช่วยไปดูให้หน่อยทำไมของท่านไม่เป็นของผมทำไมเป็นอะไรเงี้ยก็ไปดูแลให้ก็เจอว่าเคสหนักๆบ้างอะไรบ้าง แต่ในกรณีที่ว่าถ่ายพยาธินะครับถ่ายพยาธิดูแลดีสุขภาพดี กำจัดแมลงอะไรดีความสะอาดคอกดีทุกอย่างนะครับการสรุปแล้วการจัดการดีเนี่ยฮะ ป้องกันโรคร้ายได้ 70% ถึง 80% เลยครับผมการันตีได้เลยประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้ผมเรียนรู้อะไรได้อีกเยอะมากเกิดมา51ปีนะครับไม่คิดว่าจะเจอโรคแปลกๆแบบนี้ก็ได้เจอนะแล้วก็เจอไปก็พร้อม กับทดสอบความสามารถเราไปเหมือนกันนะครับก็สามารถฟันฝ่ามันมาได้นะช่วงนี้ ในกลุ่มของลูกศิษย์ผมในฟาร์มที่ผมดูแลอยู่ก็ คลี่คลายหมดแล้วนะฮะคลี่คลายหมดแล้ว 95% คลี่คลายหมดแล้วตอนนี้ยังค้างๆคาๆอยู่อีกประมาณ 5% 5% นี่คือส่วนน้อยมากนะครับก็เป็นอยู่ตัว2ตัวที่ตามอัปเดตกันอยู่ทุกวันนะแต่พักนี้ก็หายเงียบกันไปแล้วบางวันก็ไม่รายงานอาการมาแล้วนะฮะ แต่ในกรณีการตาย 0% ครับ 0% ในกลุ่มที่ผมดูแลอยู่การตาย 0% นะฮะงวบ 2-3 พัน 2,000 ตัวเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับก็เลยอยากจะแชร์เอาประสบการณ์ตัวนี้มาแชร์ให้พี่น้องทราบว่า ทำยังไงถึงร่างกายสัตว์แข็งแรงแล้วไม่เป็นก็เทคนิคง่ายๆนิดเดียวเรื่องถ่ายพยาธิชุดใหญ่นี่แหละครับพี่น้องนะครับถ่ายให้ครบหมดพยาธิภายนอกภายในทำความเข้าใจเรื่องพยาธิให้ดีๆนะครับว่าพยาธิไม่ได้มีชนิดเดียวแล้วก็ยาชนิดเดียวก็ไม่สามารถจะฆ่าพยาธิได้ทั้งร่างกายสัตว์ได้ ให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้นะครับพยาธิมีพยาธิใบไม้ในตับพยาธิในปอดพยาธิผิวหนังปรสิตต่างๆ นะครับยาถ่ายพยาธิ ก็มีชนิดเดียวที่ฆ่าได้นะครับไม่สามารถที่ยาชนิดนี้ไม่สามารถจะไปฆ่าพยาธิในเม็ดเลือดได้ในกระแสเลือดได้ไม่สามารถที่จะไปฆ่าพยาธิบางชนิดในลำไส้ได้นะครับพี่น้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเราอยากจะย้ำนะครับผมย้ำมาตลอดเวลาที่เลี้ยงสัตว์นะครับเกือบ20กว่าปีมาเนี้ย ผมย้ำให้พี่น้องทราบมาตลอดว่าเน้นเรื่องถ่ายพยาธิแล้วเรื่องยารักษาโรคท่านแทบจะไม่ต้องซื้อติดตู้เย็นเลยนะครับยกเว้นยาสามัญที่มันจำเป็นจริงๆนะครับยาเพื่อป้องกันบาดแผลอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับมันก็จำเป็นต้องใช้ ถามว่า lumpy skin เป็นแล้วผมทำยังไงถึงที่ว่ารักษาไม่กี่วันหายผมก็รักษาตามอาการอีกแหละครับรักษาตามอาการ ก็เป็นอะไรมาก็ มีอาการเป็นไข้ก็ ฉีดยาแก้ไข้ มีอาการเป็นเม็ดเป็นตุ่มเป็นแผลก็ใช้ยารักษา แก้อักเสบยาปฏิชีวนะนี่แหละครับแล้วถ้าเป็นแผลก็ใช้ยารักษาแผลฆ่าหนอนอะไรพวกนี้นะยาอะไรที่มันจะรักษาแผลหายเร็วแล้วก็หามานะผมเคยเห็นบางเฟซโพสต์มาว่าใช้ขี้ของตัวมันเองทาแผลหายเร็ว เขาก็ยังใช้ได้ผลเลยครับซึ่งเรื่องนี้เราไม่ปิดกั้นนะครับไม่ปิดกั้น นะครับผมเองไม่ใช่ว่ากินปลาร้าแล้วไล่หมาไม่เป็นนะครับผมเปิดรับ ความรู้ดีๆของพี่น้องทุกๆท่านแม้แต่จะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแม้แต่จะเป็นเด็กอายุ20กว่าๆเพิ่งเข้ามาเลี้ยงสัตว์แต่ก็มีความรู้ดีๆก็นับถือนะครับก็นำ <coughs> ก็ยังไปดูของเขาไปอ่านของเขานะครับแล้วก็บางอย่างก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็นำมาประยุกต์ใช้ ถ้าใช้แล้วได้ผลดีก็นำมาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังนะครับก็อยากให้พี่น้อง ย้ำตรงนี้นะครับย้ำเรื่องพยาธิเนี้ยย้ำให้ดีๆทำให้ดีๆรับรอง ทรัพย์สมบัติของท่านไม่เสียหายไม่เสียหายนะครับผมรับประกันได้เลยผมทำมา20กว่าปีแล้วแล้วก็ แนะนำชาวบ้านมา หลายพันคนแล้วครับเป็นหลักพันหลักหลายพันแล้วนะครับก็ไม่มีใครผิดหวังว่าทำตามที่ผมแนะนำแล้ว จะเสียเงินทองเปล่าประโยชน์นะครับ ไม่ได้เปล่าประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟังสั้นๆนะครับว่า มันมีวิธีทำให้ร่างกายสัตว์แข็งแรง ทำวิธีให้ร่างกายสัตว์สู้กับโรคร้ายได้นะครับนะในกรณีที่พี่น้องเพิ่งเข้ามาเลี้ยงใหม่เข้ามาชมกันใหม่นะครับก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับลองทำดูลองฝึกทำดูแต่ถ้าท่านข้องใจเรื่องตัวยาสงสัยเรื่องตัวยาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่ผมไม่สามารถจะเล่าให้ฟังได้ก็โทรมาคุยครับรับสายตลอดนะครับ 0931951842 นะครับรับสายตลอดโทรมาคุยยกเว้นสายซ้อนเท่านั้นแหละครับนะแต่ถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับสายผมก็จะโทรกลับถ้าผมว่าง นะครับรบกวนนิดนึงนะโทรมาคุยกันไม่ปิดบังนะครับผมไม่มีปิดบังเรื่องประสบการณ์การเลี้ยงไม่มีปิดบังยกเว้นในสิ่งที่มันผิดกฎหมายผิดพรบวิชาชีพเรารู้เราอยู่ภายเมืองไทยภายใต้กฎหมายไทยนะครับต้องเคารพกฎ บ้านกฎเมืองนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันนะครับพี่น้องใจก็อยากจะช่วยเรื่องสัตว์แต่เรื่องกฎหมายเราก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับใส่ใจด้วยก็หลายๆฟาร์มก็โดนกันไปไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับปีนี้ด้วยความหวังดีนะครับด้วยความหวังดี นะครับก็ถ้ามีอะไรยังไงก็โทรคุยกันนะครับพี่น้องเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ